วันนี้เราจะมากายกรรมโยนน้ำแข็งแห้งที่ทำจากโค้กกันนะครับ
เนี่ยครับ
โยนเร็วๆ ตูม
ไม่ระเบิด
ไม่แตกครับไม่แตก
ต่อไปเราจะเดี๋ยวเพิ่งครับ
และยังไม่จบคลิปแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคุณเนทนะเขาจะเอามาเอาค้อนมาทุบอีกครับ นี่คือสิ่งที่เถื่อนมากครับ สิ่งที่เถื่อนมากครับ เขาจะเหยียบมั้งครับ เอ้ยไม่ใช่หรอกครับ
ไหน
คุณเนทเขาเป็นอะไรครับ ต้องถาม
เออเนี่ย
คุณเนท
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เร็วๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยคุณเนท ไปเอาค้อนมาเร็วๆ
ไม่ใช่ใช่ปะเออ
อะไรคุณเอาจอบเอ้ย คุณเอาที่พลั่วมาขุดมาตีเลยเหรอครับเนี่ย เกรียนมากครับ
ใช่ครับ
กำลังกำลังจะบึ้มแล้วคุณรีบปล่อย คุณเนทเขาทำเถื่อนกันนะครับ เถื่อนมากคุณเนท แตกแล้วครับ คุณเนทครับลองหยิบส่วนขึ้นมาสิครับ หยิบทั้งสองส่วนขึ้นมาครับ เอามาถ่ายใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวคุณเนทวางลงตรงนี้ครับ
ครับมือครับ
นี่คือโค้กเถื่อนครับ โค้กเถื่อน ที่คุณเนทก็ทำลายไปนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ